พลังแห่งคำอุปมาอุปไมยจะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างไร มีพลังอยู่พลังหนึ่ง พลังในการที่คุณเนี่ยจะเปรียบเทียบตัวคุณว่ามันเหมือนกับอะไร คล้ายกับอะไร หรือ เปรียบเทียบคนอื่นว่าเขาเหมือนกับอะไร เขาคล้ายกับอะไร กระทั่งเปรียบเทียบสถานการณ์ ชีวิต เปรียบเทียบกับเหตุการณ์ต่างๆว่ามัน เหมือนอะไร เปรียบเทียบความรู้สึกของตัวเอง ว่ามันเหมือนกับอะไร การเปรียบเทียบนั้นทำให้เรา สร้างภาพ หรือต่อดอทนะครับ ต่อจุด ที่เราอาจจะ ยังไม่ชัดเจน หรือเวลาเราพูดอะไรที่มันธรรมดาเกินไปมันอาจจะมีพลัง แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณรู้จักพลังของเมตาฟอร์หรือพลังแห่งการ อุปมาเปรียบเทียบเนี่ย คุณจะเข้าถึงพลังในตัวคุณเองที่ ไร้ ที่สิ้นสุดนะ ถ้าขอให้เพียงคุณทำมันบ่อยพอ ฝึกมัน ฝึกมัน วิธีการคืออะไร คืออย่างนี้ อาจารย์จะยกตัวอย่าง ทุกคนวันนี้อาจารย์จะให้ทุกคนเนี่ย จดเลคเชอร์กันเอาเอง แล้วทุกคนลองจดดูนะครับ ลองจดดู สมมุติว่า เราจะพูดอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นคำเปรียบเทียบอุปมาเนี่ย เช่นสมมติว่าอาจารย์เป็นคำติดปากของอาจารย์นะ ว่าผมหรือฉันก็ได้ ฉันแข็งแรง นะ ฉันแข็งแรงเหมือนวัวกระทิง คราวนี้ ฟังดีๆนะครับคำ อุปมานั้นน่ะ ได้สร้างกรอบความคิดขึ้นมากล่าวคือ มันทำให้คุณนะนึกถึงภาพวัวกระทิง นึกถึงความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง นะเวลาที่มันวิ่งไล่ขวิด คนอื่นนะมัน ดูแล้วมันเป็นอะไรที่มันช่างมีพละกำลังมากเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้น เวลาที่เราเปรียบเทียบกับตัวเราเองว่า ฉันแข็งแรงเหมือนวัวกระทิง หรือ ฉันแข็งแรงยิ่งกว่าวัวกระทิงเนี่ยพอ คุณบอกว่าถ้าคุณพูดว่าเอาสวัสดีครับ ผมแข็งแรงดี คุณอาจจะไม่สามารถเชื่อมต่อว่า แล้วจะ สร้างภาพของคำว่าแข็งแรงดียังไงดี ยกตัวอย่าง คุณสุภาพสตรี คุณมองตัวเองในกระจก คุณช่วยจินตนาการช่วยเล่นเกม แล้วคุณก็มองตัวเอง แล้วคุณก็บอกว่า ฉัน สวยเหมือนกับนางฟ้า คุณเห็นไหมว่าถ้าคุณพูดว่าฉันสวย คุณยังไม่ได้สร้างกรอบความคิดใดๆแต่เมื่อคุณพูดว่าฉันสวย เหมือนนางฟ้าเหมือนนางฟ้า เหมือนเทพธิดาทันใดนั้นเอง คุณอาจจะมีนะ ภาพของนางฟ้านางสวรรค์ภาพของนางเทพธิดาที่งดงามนะครับ และตอนนี้คุณกำลังพูดว่าคุณสวยประดุจ นางฟ้าเหมือนกับนางฟ้า คนอื่นฟังหรือคุณฟังก็จะได้กรอบความคิดว่าคุณสวยเหมือนกับอะไร แทนที่พูดว่าฉันสวย I am beautiful นะ I am beautiful นะ like an angel จะดีกว่าไหม มันถ้าคุณฝึกไปเรื่อยๆจิตใต้สำนึกคุณก็จะเริ่มแอบสอบ เริ่มซึมซับนะ ความรู้สึกนึกคิดอย่างนั้น ภาพอย่างนั้น คุณลองนึกดูนะครับ นะ เวลาที่เราอุปมาใช่ไหมบางคนเนี่ยตัวดำๆนะเราก็อุปมาโอ้โหดำอย่างกระตอตะโก คือแค่เขาตัวดำไม่พอนะต้องดำอย่างกระตอตะโก ลองคิดดูกันแล้วกันนะ ช้าอย่างกระเต่าคาน คือคุณกำลังเห็นใครบางคนที่ขับรถหรือเดินหรือทำอะไรบางอย่างนะครับ ตักข้าวคำหนึ่งปื้ดขึ้นมานะครับก็จะใส่ปาก ไม่ได้เป็นการต่อว่านะอาจารย์พยายามจะเชื่อมต่อให้คุณเห็นพลังของมันว่า มันสร้างความเข้าใจมันสร้างภาพมันสร้างกรอบความคิดขึ้นมา ถูกไหมคุณต้องเริ่มคิดว่าคุณนะเร็วฉันเร็วปานกามนิตหนุ่ม พอคุณได้รับคำเชื่อมต่อนี้เนี่ยคุณก็จะรู้ว่า กามนิตนั้นได้รับการยกย่องนะครับถึงความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ เร็วปานกามนิตหนุ่ม และตัวคุณกำลังเป็นคนเช่นนั้นนะ คุณเปรียบเทียบหรือคนอื่นเปรียบเทียบ ตัวคุณถูกไหม นะซื่อสัตย์อย่างกับนะครับซื่อสัตย์อย่างกับ กวนอู เพราะเขาเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้น คุณจะแข็งแรงเหมือนกับอะไร รวยเหมือนกับอะไรสำเร็จเหมือนกับอะไรอย่างกับอะไร หรือคุณจะดีนะครับ นะ ประมาณไหนเปรียบเทียบกับอะไรดี คุณต้องสร้างภาพอันนั้นขึ้นไปในจิตใต้สำนึกคุณเรื่อยๆนะเทรดหุ้นเก่งยังกับ จุดจุดจุดอะไรดีช่วยออกแบบไปเรื่อยๆเขียนมันเก็บขึ้นมา แล้วมันจะสร้างกรอบความคิดนะว่าคุณได้เอาอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยใส่เข้าไปในกรอบ ความคิดให้คุณ นะบางคนบอกว่าฉันนะรู้สึกนะอย่างกับตายแล้วคุณลองคิดดูว่า เขาจะบอกว่าเขาเจ็บปวดเขาเศร้าเขาโกรธอะไรก็เปล่านะเขาก็บอกว่านะรู้สึกอย่างกับลงนรกแน่ เห็นไหมการใช้อุปมาก็ไปบอกความรู้สึกว่าหรือกระอักกระอ่วนนะอย่างกับอะไร เศร้าอย่างกับว่าอะไรนะเศร้าอย่างกับว่าโลก แตกฟ้าดินถล่มทลาย หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณใช้มันอย่างสร้างสรรค์ คุณออกแบบมันกับชีวิตของคุณในรอบด้านคุณให้พรตัวคุณได้ไหม ในการที่คุณจะสรรเสริญยกย่องตัวเอง นะในการที่คุณจะเห็นตัวเองได้ดิบได้ดีนะหรือเชื่อไปก่อนว่า ฉันแข็งแรงนะเหมือนกับวัวกระทิง เมื่อคุณพูดอย่างนั้น จิตใต้สำนึกคุณก็จะค่อยๆซึมซับนะไอเดียกรอบความคิดนี้เข้าไปนะ โอเคนะฉลาดนะอย่างกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะถูกไหม หรือนะอัจฉริยะนะครับอัจฉริยะ ดังกับดาวินชี คุณสามารถจะเล่นเกมนี้ไปได้ตลอดชีวิตได้ทุกวันนะ ฉันเทรดหุ้นนะได้กำไรนะทุกวันนะเหมือนกับอะไร เหมือนกับอะไรดี นักเทรดหุ้นนะเทวดา นะนุ่มอย่างกับอะไร นะหรือนะครับนุ่มอย่างกับ นุ่มอย่างกับปุยฝ้ายนะครับเบาเหมือนขนนก เบาเหมือนขนนกนะ การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า โอ้โหรักคุณเท่าฟ้าเชียวนะ ถูกป่ะชีวิตฉันมันสดใสซาบซ่า เหมือนสไปซ์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณ ใส่ความสร้างสรรค์สร้างกรอบความคิดของคุณขึ้นมาว่า คุณจะเหมือนกับอะไรจะรวยเหมือนกับอะไรนะสำเร็จเหมือนกับอะไรงดงามเหมือนกับอะไรถูกไหม ถ้าหากว่าคุณได้ทำอย่างนี้เนี่ยคุณจะเพิ่มพลัง ชีวิตให้กับตัวคุณเอง นะแทนที่คุณจะ สาปแช่งตัวเองคุณก็นะครับให้ศีลให้พรตัวเองด้วยอุปมาอุปไมยชีวิตตัวเองดีๆนะ ฉันชีวิตของฉันมันดีนะ ดีเหมือนกับอะไรดี นะ ฉันเสกนะฉันเสกได้ราวกับนะ พระโมคคัลลานะโอ้โหมีฤทธิ์ประดุจพระโมคคัลลานะ นะโอ้โห อะไรอย่างนี้เป็นยังไงสุดยอดไหม หรือว่านะ ฉันเป็นคนใจบุญนะดุจพระเวสสันดร โอ้โห อะไรแบบเนี้ย สวยอย่างกับเทพธิดานะโอ้พอทุนฉันโตนะโตวันโตคืนนะโตวันโตคืนนะราวกับนะ ต้นโอ๊กที่สูงเสียดฟ้า อะไรก็แล้วแต่เวอร์เข้าไว้ เวอร์เข้าไว้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณได้เรียนรู้พลังของ metaphor เนี่ยว่ามันจะสร้างกรอบความคิด ให้ทิศทางการคิด และรู้สึก แบบนั้นได้จริงๆสักวันหนึ่งนะคุณจะพบว่าคุณได้โปรแกรม จิตใต้สำนึกของคุณทุกๆวัน คุณก็จะนะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆแทนที่คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเองรู้สึกตัวเองไม่มีพลังหมดแรงขี้โลกไม่เอาไหนคุณก็ต้องไม่เอาละไม่คิดแบบนั้นในกรอบความคิดเดิมๆ คุณต้องเชียร์ตัวเองด้วยการเปรียบเทียบดีๆ นะว่า คุณกำลังดีขึ้นแล้วเก่งขึ้นรวยขึ้น นะมีพละกำลังมโหฬารมหาศาลนะครับ อะไรอย่างนี้ โดยเฉพาะในยุคที่โควิดคุกคามเนี่ยคุณยิ่งจะต้องโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย ให้เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าคุณแข็งแรงเหมือนวัวกระทิงจริงๆแบบนั้นเลยคุณแข็งแกร่งนะฉันแข็งแกร่งนะดุจเพชรนี่ ประมาณนี้เลย อะไรก็แล้วแต่ที่คุณพยายามที่จะสร้างมันขึ้นมาแต่ว่าคุณสามารถใช้มันได้ตลอดไปด้วยการนะครับใจเย็นๆค่อยๆคิด เขียนคำเปรียบเทียบอุปมาของคุณขึ้นมา กับชีวิตของคุณว่ามันจะดีขึ้นยอดเยี่ยมมากขึ้นเก่งขึ้นรวยขึ้นสำเร็จมากขึ้น แข็งแรงมั่นใจมากขึ้น คุณคิดว่าใครนะครับที่เป็นคนที่มั่นใจที่สุดในความคิดของคุณใครครับ เขาคือใครครับคุณก็อาจจะเอาตัวคุณว่าฉัน มั่นใจนะครับเหมือนหมอนั่น แต่ช่วยบอกชื่อทีใครคือคนที่คุณรู้สึกว่าเขามั่นใจมากๆคุณก็พูดไปสิครับว่าฉันมั่นใจ เหมือนกับคนคนนั้นเลย ถูกไหม หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คุณ จะคิดได้ เพราะฉะนั้นด้วยวิธีนี้ มันจะโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณมันจะมอบกรอบความคิด ที่สดใส มีพลัง มีความหวัง แล้วก็มีแรงบันดาลใจนะครับที่คุณจะสู้ต่อไป คุณจะต้องสามารถ สู้ต่อไปนะและชนะ ถูกไหมคุณจะต้องคิดว่าชีวิตของคุณนั้นมันสำคัญนะการดำรงอยู่ของคุณนั้นมันสุดยอดมาก อย่าไปยอมแพ้อย่าไปท้ออย่าไปคิดอะไรในเชิงลบ เด็ดขาด คุณจะต้อง คิดในเชิงบวกและเปรียบเทียบมันอะไรที่มันอลังการงานสร้างเนี่ยเยอะๆ แล้วหน้าที่คุณก็คือออกแบบแล้วทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆบอกเลยว่า ถ้าหากว่าคุณมีนักลงทุนที่เป็น ไอดอลของคุณ คุณก็บอกสิว่าคุณลงทุนนะเก่งนะ เหมือนกับคนคนนั้น ได้ไหม ถ้าหากว่าคุณเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดคุณจะใช้มันได้ไปตลอดชีวิตเลย กล่าวโดยสรุปนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ไปออกแบบ คำอุปมานะครับเขียนใจใส่สมุดไว้เยอะๆทุกวันเลยนะครับวันละหลายๆชิ้น อ่านมันซ้ำๆนะครับตอกย้ำมันว่าคุณเป็นเช่นนั้นจริงๆตอกย้ำมัน นะ ไม่มีข้อจำกัดใดๆที่คุณจะเปรียบเทียบตัวเองให้ดีเท่าไหร่ก็ได้ทำไปเถอะ ทำไปเถอะนะ รับรองเลยว่า มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างแน่นอนมันจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินของคุณมันจะเปลี่ยนสมรรถนะนะครับของร่างกายของคุณ มันจะเปลี่ยนมันสมองของคุณมันจะเปลี่ยนระดับความสุขของคุณ เมื่อคุณใส่ใจนะที่จะสร้างชุด ของ Metaphor นะ Metaphor for your life ขึ้นมาอาจารย์มั่นใจเลยว่ามันจะใช้ไปได้ตลอดกาล ตลอดกาลเลย อาจารย์กล้าท้าเลยว่าภายในสัปดาห์เดียว ชีวิตคุณจะดึงดูดสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างมากเลยด้วย metaphor ที่ทรงพลังของคุณคุณจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกับ metaphor เข้ามาในชีวิตของคุณเลยคุณอยากรวยไหม คุณอยากเข้มแข็งอยากสำเร็จนะอยากสุขภาพดีคุณอยากจะมีชีวิตรักที่ยอดเยี่ยม คุณอยากได้อะไรล่ะ ใส่กรอบความคิดนะ ด้วย metaphor อาจารย์และโค้ชโนตคงต้องขอลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนนะครับก็มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ I love you ครับบ๊ายบาย